สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในเกม The fishercat กันเหมือนเดิม ผมแอบไปฟาร์มนอกโลกมาแบบเยอะสุดๆเลยล่ะ จริงมั้ยล่ะ ผมมีเยอะมากที่ให้ดู ใช่ผมปลดล็อกอันนี้แล้ว เอ่อ ปืนอันนี้ผมอัพเป็น Mark Two แล้วก็ นี่คือสิ่งที่ดีที่สุด นี่คือปืน ที่ราคา สองพัน ซึ่งตอนแรกผมกะว่าจะซื้อนี่แต่ผมลองซื้อนี่มาเล่นก่อน เพราะมันเอาจริงๆก็ใช้งานได้ดีแหละ แล้วก็ เอ่อ นี่ เรือตอนนี้ผมอยู่เวลสอง ซึ่งเวลสองก็สามารถไปไอ เดี๋ยวพาไปดู เวลสองผมไปตรงนี้ได้แล้ว Ocean Cliff มันก็คือถ้ำน้ำนั่นแหละ แล้วผมก็เก็บหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แรกครบแล้ว เย้ตบมือ เผื่อไม่ได้ยิน แล้วก็นี่ผมก็ครบสองร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย เนี่ยผมบอกเลยมันมีปลาตัวหนึ่งของทะเลเนี่ย โคตรกวนตีน เออเดี๋ยวให้ดู เห็นไหมว่าเนี่ยเนี่ยเห็นไหมไอ้ที่มันเป็นปลาดุกตัวใหญ่ๆอ่ะ ที่มันเป็นสีไอ้อันเนี้ย สีเทาอ่ะ ออกซิเจนผมมันมันออกมาตอนออกซิเจนผมผมหมดพอดีอ่ะโคตรกวนตีนอ่ะ ไป แล้วก็ตอนนี้ผมอยู่วันในวันที่ร้อยสิบเก้าแล้วก็ตังหกหมื่นว้าว เออเอาไม่โดน อืม เดี๋ยวผมอาจจะเล่นปืนที่ผมโชว์ตอนแรกให้ดูก่อนเดี๋ยวผมเล่นให้ดูแล้วกัน ในโหมดนี้จะมีพวกที่มันโผล่มาจากตรง ถ้ำตรงนี้เห็นไหมเนี่ยที่มันเป็นถ้ำๆเนี่ย เออความจริงผมควรเล่นตอนเช้านี่หว่า ใช่มันก็จะโผล่มาจากตรงนี้แล้วก็ นั่นแหละปลาดุกก็ปลาดุกก็โผล่จากตรงนี้ นอกจากจะมีปูเสฉวนอย่างนี้แล้วก็จะยังจะมีเป็นเอ่อ ปูเสฉวนสีเขียวอันเบิ่มตึมอยู่ เอออันนี้ผมกินเยอะไปนี่หว่า แล้วก็จะมีเป็นปลาฮิปโปที่เป็นปลาตัวเดียวที่ผมยังจับได้อยู่ในตอนนี้ โอ้ยพูดยาวหน่อยเนี่ยตอนนี้เขียวๆ แล้วก็ความยากของโหมดนี้คือมันมีปลาหมึกโผล่มาสองตัว ไม่ว่าจะเป็นตอนเช้าแล้วเอ้ยตอนไอ้ทะเลลึกแล้วก็ทะเลตื้น อืม อู้พ่อค้า แมวที่น่าชั่วร้ายที่สุดในโลก เออตอนนี้ผมกำลังเก็บตังค์ซื้อเจ้าแมว เอ้ย เก็บเหล็กซื้อแมวตัวนี้ เพราะผมต้องการมันมากๆ โอ้ ความสามารถของมันก็คือ เอ่อ ยิงจะไม่โดน damage จาก jellyfish jellyfish ก็คือแมงกะพรุนที่ผมชอบโดนมันต่อยอ่ะ เอ้ย ที่มันช็อตแล้วก็ลดออกซิเจน ผมต้องการตัวนี้ หรือไม่ก็ตัวเนี้ย แต่ผมขี้เกียจเก็บ ตัวนี้จะดีกว่าตรงที่ว่ามัน เออ แล้วก็ไอตัวนี้จะลดระยะยิงสิบห้า ตัวนี้จะดีกว่า ถ้า เพราะถ้ายิงโดนแมงกะพรุนมันจะเพิ่มออกซิเจนให้ แต่ผมก็ยังไม่รู้ว่าไอตัวนี้มันเก่งตรงไหนวะ ทำไมมันแพง เพราะไอตัวมันคืออะไรอะ ไม่รู้สิ มันคือนางเงือกแมว แมวที่น่าชั่วร้ายที่สุดในโลก แล้วก็อควาเรียมผม นี่ไง มี <laughs> ปลาฉลาม ปลาน่ากลัว ปลาทูน่า แล้วก็ sunfish โคตรเจ๋ง คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปที่ผมอัดยาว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  เออใช่เดี๋ยวแบบยาวที่สุดในช่องผมก็ได้ เพราะผมอยากอัด เพราะผมจะอัดเผื่อเมื่อวานที่ผมไม่ได้ลงด้วย เราไปตะลุยเอาโหมดไหนดีอะ อวกาศเลยเนาะไป เลซาโก้ เนี่ยปืนอันเนี้ยคือมันก็มีความสามารถคล้ายๆกับตะข่ายเห็นไหม มันจะยิงออกไปสิบนัดพร้อมกัน มันทำให้ติดคอมโบง่ายมาก แต่ข้อเสียคือ ปืนมันแบบ เอ้ยไอพวกที่มันเป็นแบบเขาเรียกอะไรอะตะข่ายที่มันยิงออกมา มันแบบ มันยิงปลาไม่ค่อยเข้าอะทำไมไม่รู้ ผมก็งงเหมือนกัน อุ๊ยฟองใหญ่มา ส่งออกซิเจนมาให้ข้าหน่อยไหม ความจริงโหมดนี้ผมเจอของดี ปืนเนี่ยมันมีข้อเสียหนึ่งอย่าง เพราะว่าแบบยิงแบบเยอะเกินเวลาใกล้ๆกันอะ แต่มันแบบบั๊กอะไรไม่รู้ที่แบบจู่ๆมันจะทำให้แบบจู่ๆปลาหายเนี่ย ซึ่งผมเกลียดบั๊กนั้นมากๆ เพราะผมเพิ่งโดนไปสดๆร้อนๆเมื่อเมื่อประมาณวันศุกร์ โคตรเจ๋งเลยเวลา คือแบบปลาอะไรไม่รู้อะ แต่ที่ผมเจอแต่แบบโอ้โหแบบรู้แน่ๆว่ามันเป็นปลาที่หายากที่สุดในไอ้ด่านเนี้ย เพราะแบบหน้าตามันแบบดูตัวโคตรใหญ่อะ อือหือ เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมที่ผมบอกมันติดแม็กง่ายมาก แต่ ถ้าแบบ ปืนนี้ที่ผมเห็นแบบคนฝรั่งเขาเล่นกันเขาจะแบบใช้แก ใช้สู้กับพวกแบบบอสเออใช่เกมนี้มีบอสมีบอส ถ้าจะไม่ผิดเหมือนผมเคยบอกไปตอน อี พี หนึ่งแล้วนะใช่ไหม ไม่รู้ไปดู อี พี หนึ่ง ซึ่งผมจะไม่ไปดูให้ทุกคนดู เออออกซิเจนเอาออกซิเจนมาให้ข้าเดี๋ยวไหนเลย นี่นี่นี่ เฮ้ยนั่นมันปลาเส้นก๋วยเตี๋ยว อุ้ยปลาทอง ไม่นะออกซิเจนหมด เฮ้ยหยุดตอนนี้แล้วส่งปลาทองมาให้ข้าเดี๋ยวนี้เลย เติมออกซิเจนแล้วก็ดีดตัวไปเร็ว เราฟองใหญ่กัน อุ้ยฟองใหญ่สองอัน แบบนี้แปลกแฮะ ดวงดีแบบผิดปกติ นี่สูตรโกง อุ้ยทำไมออกซิเจนมันเกิดบ่อยอย่างวะ เฮ้ยแย่ละ ไม่นะอย่าเพิ่งไปไอ้ ฟองใหญ่ไม่นะโอ้ไปละ ในด่านนี้ผมปกติผมจะแบบพยายามแบบเก็บออกซิเจนเพราะ เดี๋ยวผมจะได้แบบฟาร์มไปเรื่อยๆเอ้ยจะได้แบบออกซิเจนเยอะๆเอาไว้จัดการพวกแบบ ปลาตัวที่ผมเคยบอก พวกที่มันแบบเป็น secret อะเพราะ รหัสเก่าที่ผมเคยบอกว่าผมมีปืนราคาสองพันน็อตสองอันอะ อันนั้นผมเคยแบบไม่มีเลยนะซึ่งผม จะเปลี่ยนมาเล่นสูตรนี้แทนละตอนนี้นะ นั่นไงนั่นไงเห็นไหมเห็นไหมนั่นน่ะนั่นน่ะไอปลาดาวเสาร์อะ ใช่เปล่าไม่รู้แต่ยิงละ ยิงละ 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 คอมโบ จะได้ไหมจะได้ไหมสิบสิบนัดพร้อมกันเลยนะเว้ย เมื่อไหร่จะได้วะ อ้า อุ้ยแย่ละแย่ละแย่ละ เออโอเคมีโคไซ เร็ว เร็ว เร็วเฮ้ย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  ได้แล้ว <laughs> อุ้ยภูมิใจอุ้ย เออเดี๋ยวเดี๋ยว